Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูหน้างานแปลงใหม่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอนามน มีพื้นที่ขนาด 10 ไร่นะครับ ที่แปลงนี้ที่เราเห็นอยู่นั้น เราจะทำการขุดทำเป็นโคกหนองนา โดยทำเป็นโคกหนองนาเชิงเกษตรผสมผสานนะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นโคก เป็นหนอง เป็นนา แล้วก็ยังสามารถปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็เป็นแปลงเกษตรไม้ยืนต้นอะไรต่างๆ ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ ลองมารับชมกันดูนะครับ ดั้งเดิมนะครับ ที่แปลงนี้ก็จะเป็น แปลงไร่อ้อยเก่านะครับ แล้วก็ทางเจ้าของที่เขาก็ได้ติดต่อเข้ามาหาทางทีมงานเรา แล้วก็เขามีการทำในเรื่องของรูปแบบว่าเขาต้องการขุดอะไรบ้าง ซึ่งอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับในคลิปวิดีโอนี้ แบบทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นแบบที่ทางลูกค้านั้นเขาทำขึ้นมาเองนะครับ วาดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ทางเราประเมินราคาให้นะครับ ว่าเขาต้องการให้เป็นรูปดอกไม้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่งมาให้เราประเมินราคา เมื่อประเมินราคาแล้วเป็นที่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ได้เข้าไปสำรวจพื้นที่ แล้วก็นัด วันเริ่มงานนะครับ พอเข้ามาทำงานนะครับ เราก็มาทำการในเรื่องของการตีแบบ เราก็มาวาดในเรื่องของบ่อน้ำแนวบ่อน้ำแนวร่องน้ำแนวที่จะเป็นบ่อวงกลม เป็นแนวที่จะทำนาร่องน้ำต่างๆนะครับ วาดในเรื่องของรายละเอียดพวกนี้ลงไป เพื่อให้ทางรถแมคโครนะครับ ได้ขุดตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้นะครับ ในส่วนของตัวคันล้อมนะครับ โดยคันล้อมรอบที่ทั้งหมด 10 ไร่นี้นะครับ เราจะทำกว้างอยู่ที่ 2 เมตร แล้วก็ความสูงจากระดับพื้นดินเดิมขึ้นมาอยู่ที่ 1 เมตร แล้วก็เว้นชานนะครับ ตัวชานระหว่างคันล้อมกับร่องน้ำเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ประมาณเมตรถึงเมตร50นะครับ แล้วก็มาเป็นร่องน้ำ ตัวของร่องน้ำเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร ความลึกของร่องน้ำเนี่ยก็จะลึกเป็นคลื่นนะครับ จะมีลึก มีตื้นมีลึกมีตื้นนะครับ สลับฟันปลากันไปเป็นคลื่นต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยนะครับความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณเมตร50นะครับเมตร50เมตร20เมตร50เมตร20จุดที่ลึกที่สุดของเขาเนี่ยก็คือจุดที่ลึกที่เมตร50นะครับ แล้วก็ตื้นลึกตื้นลึกตื้นแบบนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ รอบที่เลยนะครับ ถัดมาด้านหน้าก็จะเป็นโคกปลูกที่พักอาศัยนะครับ ในตัวโคกตรงนี้จะอยู่ตรงกลาง โคกตรงกลางเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 600 ตารางเมตรนะครับ สูงอยู่ที่ 1 เมตร แล้วก็จะมีเป็นคลองไส้ไก่นะครับ รอบเป็นรูปดอกไม้นะครับ ตัวคลองไส้ไก่ตัวนี้กว้างอยู่ที่ประมาณเมตร50 ความลึกอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร แล้วก็จะมีถนนล้อมรอบตัวรูปดอกไม้ทีหนึ่ง ซึ่งถนนตัวนี้ นะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร แล้วก็ความสูงเราถมยกขึ้นมาประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ถัดมาก็จะเป็นบ่อน้ำ นะครับ บ่อน้ำที่นี่มีขนาดอยู่ที่ 600 ตารางเมตร เป็นรูปวงกลมนะครับ ความลึกของบ่อน้ำเนี่ยเราขุดลึกอยู่ที่ประมาณ 5-7 เมตรนะครับ ดินจากการขุดบ่อทั้งหมดก็นำมาถมรอบบ่อนะครับ เป็นถนนตั้งแต่ทางเข้ามานะครับ เป็นถนนรอบมาเลยนะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร สูงอยู่ที่ประมาณ 50 เซนถมทั้งแปลงนะครับ เพราะว่าที่แปลงนี้นะครับ หลักๆก็คือจะมีคลองไส้ไก่กับบ่อน้ำที่ค่อนข้างใหญ่ ส่วนบ่อน้ำร่องน้ำที่รอบไอ้รูปดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นร่องน้ำเล็กนะครับ เป็นเพียงแค่ร่องน้ำที่ รอน้ำจากบ่อ ไหลเข้ามา แล้วก็กระจายความชื้น เพื่อให้การที่เขาจะปลูกบ้านตรงกลางเนี่ยให้มันดูร่มเย็นแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จริงๆปัจจัยหลักที่ใหญ่ที่สุดก็คือคลองไส้ไก่รอบที่กับบ่อน้ำตรงนี้นะครับ ส่วนพื้นที่ภายในตรงกลางนะครับ ทางเจ้าของที่เขาก็เว้นเอาไว้สำหรับทำนา นะครับ แล้วก็ปลูก พืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็ไม้ยืนต้นต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นที่พักอาศัยนะครับ ที่แปลงนี้ผมจะสรุปให้ฟังแบบนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ 10 ไร่ ขุดทำคันล้อมรอบที่นะครับ มีคลองไส้ไก่ มีโคกนะครับ มีบ่อเก็บน้ำ มีพื้นที่ทำนา แล้วก็มีการถมยกระดับถนนขึ้นมา สามารถปลูก ไม้ป่าได้นะครับ ปลูกผักสวนครัว ปลูกผลไม้ ปลูกอะไรต่างๆได้นะครับ ก็เป็นสวนเกษตรเชิงผสมผสานนะครับ หรือว่าเรียกว่าโคกหนองนานะครับ ก็เรียกได้หลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่ว่ามุมมองเรานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่ทางลูกค้าออกแบบขึ้นมาเองนะครับ ใครที่มีแบบอยู่แล้วนะครับ ต้องการที่จะส่งมาให้ประเมินราคาก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ ในเพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลานะครับ มีงานเข้ามาหลายที่นะครับทำให้ คลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ไม่ค่อยได้ตัดลงมาให้ได้ชมกันนะครับ ก็จะทยอยตัดมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรากันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ตอนนี้เรามียอด Subscribe นะครับหลายหมื่นแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ YouTube โชคเหลืองวิไลแมคโคร นะครับ ก็ยังไงปีนี้ก็ขอให้ได้สัก 100,000 sub นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 74,000 กว่าคนนะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีไซต์งานทั้งหมดนะครับ ประมาณ 17 ที่นะครับ มีทั้งหมด 17 ไซต์งานนะครับ ก็เกือบ17 ประมาณ 10 จังหวัดนะครับ ก็เราก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งหมด 10 จังหวัดนะครับ 17 ที่ นะครับ ก็มีบางจังหวัดก็มีหลายหลายหลายไซต์งานนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทยอยเอาลงมาให้หลาย ๆ ท่านได้ชมกัน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.